ทีนี้มาดูรีวิวความคุ้มครองกันบ้างนะคะ บัตรเดบิตออมสินอุ่นใจเนี่ยมีความคุ้มครองวงเงินสูงสุดถึง 600,000 บาทนะคะ ก็คือคุ้มครองการเสียชีวิตทุกกรณี 400,000 บาท ยกเว้นนะคะฆ่าตัวตายภายใน 1 ปี ผู้รับประโยชน์ฆ่าผู้เอาประกันตัวนี้ประกันไม่จ่ายนะคะเสียชีวิตทุกกรณี 400,000 บาทนะคะ ถ้าเป็นอุบัติเหตุได้เพิ่ม 100,000 บาทนะคะ เป็น 500,000 แต่ถ้าอุบัติเหตุนั้นเป็นอุบัติเหตุที่เป็นสาธารณภัยนะคะ หมายถึงว่าเราไปใช้ขนส่งมวลชนแล้วเกิดอุบัติเหตุนะคะ เสียชีวิตตัวนั้นจะสามารถเคลมได้สูงสุดถึง 200,000 บาทนะคะ รวมกับ 400,000 แรกเป็น 600,000 บาท เป็นวงเงินสูงสุดของบัตรตัวนี้ที่จะคุ้มครองการเสียชีวิตนะคะ แล้วยังมีค่ารักษาพยาบาลต่ออุบัติเหตุนะคะ 30,000 บาทนะคะ ต่ออุบัติเหตุ 1 อุบัติเหตุนะคะ ไม่จำกัดจำนวนครั้งด้วยนะคะ เป็นเจ้าของบัตรได้ง่ายๆนะคะ เพียงมีอายุไม่ต่ำกว่า 12 ปีบริบูรณ์ และก็ไม่เกิน 75 ปีนะคะ คุ้มครองจนถึงอายุ 80 ปีนะคะ บุคคลวิกลจริต ไร้ความเป็นผู้เสมือนไร้ความสามารถนะคะ เป็นผู้พิการตัวนี้ไม่สามารถทำบัตรนี้ได้นะคะ มาดูค่าธรรมเนียมกันบ้างนะคะ ค่าธรรมเนียมแรกเข้า 100 บาทนะคะ ค่าธรรมเนียมรายปี 1,599 บาทนะคะ ค่าธรรมเนียมในการออกบัตรใหม่สูญหายอยู่ที่ 100 บาทนะคะ ยังไงก็เป็นไปตามเงื่อนไขของธนาคารนะคะ เอาข้อมูลรีวิวความคุ้มครองมาฝากกันในฐานะตัวแทนประกันชีวิตค่ะ